วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่าน นะครับ แล้วก็เข้าสู่การประชุม นะครับ ใหญ่วิสามัญ
นะครับมัธยมพันห้าและอุดมศึกษาสองพันอันนี้ครับการพิจารณาได้หรือสามารถที่จะติดต่อที่ฝ่ายจัดการ
ที่คุณสมบัติครบหรือไม่ครบ แต่อันดับแรกต้องมีคุณสมบัติก่อนถึงจะมาเป็นคณะกรรมการได้
ก็อยากจะ แสดงความคิดเห็นกับ ข้อนี้นะครับ
ที่ต้องการไปอบรมหลักสูตรนี้ แต่ไม่ได้หวังว่าจะมาเป็นประธานสหกรณ์ในอนาคต
มันต้องดูถึงความคุ้มค่าคุ้มทุนว่ามันจะสมกับที่เราจะลงทุนไหม